สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีเอาปะเอาปะพอแล้ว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งวันครับวันนี้กับโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีครับวันนี้กับชุดอะไรป๋านี่
สถานีครับ
ชุดเครื่องเสียงชุดไหนนี่
2 2x2 ครับ
2x2
ครับ
2x2 วันนี้นะครับอัปเดตมาเป็นตู้ตัวนี้นะ
เทอร์โบครับ
ตัวไหนเป็นเทอร์โบ
15
เทอร์โบ15 นิ้วเนาะ
ครับผมเทอร์โบ
ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับตัวนี้เป็นเทอร์โบ15 นิ้วท่านที่ชอบแนวเสียงแบบอัดแน่นๆตัวนี้กระเดื่องแน่นๆตัวนี้เบสหนักๆเนาะ
ครับ
เบสหนักๆตัวนี้เบสหนักๆตัวนี้ฮะตัวนี้ฐานไม่อ่อนหรือเปล่าตัวนี้ไม่อ่อนหรือเปล่าน้ำเงิน ตัวไม่อ่อนหรือเปล่าเนาะ เอาลองตัวนี้ป๋าเอาตัวนี้ไหม
สี
ฐานมันอ่อนนะ
ครับ
ตัวเมื่อกี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนฐานเนาะ
ครับ
ชุดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ป๋า10,000เท่าไหร่
19,900 บาทครับ
19,900 บาทต่างกับตัวจะบินไหม ต่างกันแค่ส่วนตู้เนาะ
ต่างครับ ครับคนละส่วน
ทุกอย่างเหมือนกันมาดูหัวเครื่องครับดูหัวเครื่องเส้นนี้ก่อนนะนี่นะฮะ หัวเครื่องเส้นนี้ก็จะมีมิกเซอร์ตัวนี้ครับมิกเซอร์ทั้งหมด8 Channel ครับ8 Channel USB Bluetooth EQ ในตัวไฟ phantom 48 โวลต์นะครับมี aux send ตัวนี้ฮะ แล้วก็มีชุดหูฟังชุด phone แล้วก็ นี่นะฮะ เล่น MP3 USB Bluetooth ได้ตัวนี้3 parametric ตัวนี้ นี่ High Mid Low ครับ3 parametric แล้วก็มีเอฟเฟกในตัว 99 โปรแกรมเอฟเฟกแท้ตัวนี้เอาฟังเสียงเอฟเฟกครับฟังเสียงเอฟเฟกครับเช็ค เช็ค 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 ทดสอบ เช็คสวัสดีครับทดสอบทดสอบสวัสดีครับ นี่ฮะตัวนี้เอฟเฟกแท้ตัวนี้เอฟเฟกแท้ทั้งหมดตัวนี้ฮะ8 Channel ตัวนี้ Power Amp ก็เป็นรุ่น MT 2800 ตัวนี้มี crossover ในตัว นะมี crossover ในตัวมีไมค์ลอย1ตัวครับไมค์ลอย นะตัวนี้ แล้วก็มี rack ตัวนี้นะครับ rack CU 1ตัว นะแล้วก็มิกเซอร์แล้วก็ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบ15 นิ้วขอบเหล็กไม้อัด 20 มิลนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม้อัด 20 มิลตัวนี้ครับตู้ sub bass เทอร์โบดอกเป็นลำโพงรุ่น 800 วัตต์ OBOM นะรุ่น 800 วัตต์ตัวนี้ 15 นิ้วนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด แล้วก็เสียงกลางก็เป็นรุ่นตัวนี้ฮะเป็นรุ่น PS 12 นิ้วนะครับกลางก็เป็นดอก 350 วัตต์แหลมเป็น unit คอม 34 ตัวนี้ PS 12 นิ้วตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 19,900 บาททั้งระบบนี้พร้อมระบบสายทุกอย่างครบเซ็ตไม่รวมโต๊ะเนาะ
ไม่รวมครับ
นะทั้งระบบตอนนี้ครับทั้งหมดเซตนี้เลยราคาอยู่ที่ 19,900 บาทความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีบรรยากาศริมบริเวณริมทุ่งไร่ทุ่งนานะป่าเนาะวันนี้เนาะ
9,900 บาทครับ ครับ ริม
กับชุดนี้นะฮะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
19,900 บาทนะครับตัวนี้โอเคนะครับส่งท้ายชุดนี้ด้วยนะฮะทั้งหมดนี้นะครับ
9,900 บาท
power amp ไมค์ลอย
สาย
แอมมี cross ในตัวครับ MT 2800ตัวนี้มี cross over ในตัวแยกข้างนี้ก็เป็นอย่างนี้ข้างนี้นะ ข้างนี้เป็นเสียงกลางครับเสียงกลางเนี่ยตัวนี้เสียงกลางเสียงกลางครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น sub bass ครับแยกซ้ายขวาแยกซ้ายขวานะครับเล่นที่4โอห์มตัวนี้ครับเราขับที่4โอห์มนะใช้ได้ละ2ใบตัวนี้นะฮะ ชุดนี้อยู่ราคาที่นะครับ
10,000
19,900 บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีน้องป๋าเนาะ
ครับโปรทีเด็ด
บรรยากาศนี้ครับลันกันกลางทุ่งไร่ทุ่งนาวันนี้นะชุดนี้อยู่
กลางทุ่งเลย
19,900 บาทส่งท้ายชุดนี้ด้วยให้ป๋าตองนะฟังสาวเพราะอันเราฟังเสียงก่อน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 
9,900 บาท
บรรยากาศถือว่าอากาศดีมากครับวันนี้ถือว่าอากาศอุณหภูมิก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ฝากชุดนี้ด้วยแล้วกันครับถือว่าเป็นน้องใหม่นะตู้ sub bass เทอร์โบ15 นิ้วปกติเราจะทำแก่ 18 นิ้ววันนี้ก็นำมาอัปเดต 15 นิ้วไม้อัด 20 มิลนะตัวนี้ไม้อัด 20 มิลไม้อัดแท้
20 มิล
ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับลำโพง
20
800 วัตต์ OBOM ไว้ ขนาดใหญ่ตัวนี้นะป๋าเนาะ
ครับไว้ขนาดใหญ่
ตัวนี้ถือว่าไว้ น่าจะ3นะป๋านี้นะไว้3นิ้วตัวนี้
ไว้ 3 นิ้ว
15 นิ้วตัวนี้เป็น 15 นิ้วนะครับราคาประหยัด 19,900 บาทเซตนี้นะครับสั่งจองได้แล้วก็สามารถเก็บปลายทางได้บริการเก็บปลายทางได้นะครับทั้งค่าสินค้าแล้วก็ค่าขนส่งเก็บปลายทางได้โปรดีที่เด็ด
900บาท
19,900 บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ
9,900 บาทครับ
ส่งท้ายกับทีมงานการดนตรีมหาสารคามครับ